สวัสดีครับผมปื๊ดชานนท์นะครับวันนี้เรามาตามล่าหาปลาชะโดกันครับ ในคลองแถวบ้านครับน้องๆ เดี๋ยววันนี้เราจะได้สักกี่ตัว รอติดตามผลงานครับไปกันเลย หายไปไหนไอ้ตัวนี้ตัวตรงเนี้ย ปกติอยู่เงี้ยข้างใต้เงี้ยนะ หายไม่จิบ เข้าไปเลย แต่ลมวันนี้ลมค่อนข้างแรงมาก นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้น่า น่าจะดีกว่าน่าจะพอได้ เพราะวันนั้นกัดของที เข้ามาคนเดียวเนี่ยเย็นๆตรงนี้ จริงๆเข้ามาคลองเล็กๆนี้นะ ถ้าไม่มีคนกวนนะ ปลาจะดีมากเลย ทีนี้เหมือนแบบว่ามีคนกวนเยอะอะ
จากนั้น
พี่ปื๊ดอะไรวะนะพี่
ไอ้ยาก
สายยางใช่ไหม
วันนี้สภาพอากาศครึ้มๆนะครับ
ขอให้ได้ได้ตัวก่อนเถอะ ไม่ใช่ไม่ได้ตัวเลยมาแล้วฮึ่มๆ
แหมวันทั้งวันแดดเปรี้ยงเลยพอออกหมายปุ๊บก็เป็นอย่างเงี้ย ดูดิ
ป้อนถึงห้องนอน มาตามหาตัวกัน
พี่ผมขอซุ้มนี้หน่อยดิพี่ตีผมหน่อย
ถ้ามันอยู่นะมันจะอยู่มุมนี้ ฝั่งปลายจากนั้นนะ ในนั้นไม่มีอ่ะ
อืม
เพราะนั่งคนนั่งยิงอยู่ประจำ
แหม
จะขึ้นปลายจากตรงนี้ถ้าอยู่
แล้วที่สวยซะด้วยนะ
คนนะ แม่ แก้ว
ด้วยเหตุนี้
นี่นะ จะเห็นว่าผิวน้ำนี่ยุบยิบยุบยิบนะ นี่ไม่ใช่ลูกคอกนะครับ อันนี้คือปลาอะไรพี่
คางดำ
คางดำ
หมอปีชี่
ใครได้รบกวนอย่าปล่อยคืนนะครับตอนนี้มันเต็มคลองไปหมดเลย
เนี่ยลูกปากบอกเลยแค่นิดเดียวโห ชอบนอนอยู่เลยนะเห็นไหม ตรงนู้นนะครับ มันนอนอยู่ ถือว่าอ่านหมายขาด ไม่ใหญ่ แต่เอาไปทำกับข้าวกินได้ครับ เอาไปทำแดดเดียว เดี๋ยวรอชมกันต่อครับ
ผมว่าผมได้ติดกิฟตากบยางแน่เลยวะ
อืม สวยงาม ไม่มีครับ เงียบคลิป ปลาช่อนสิบตัววันนี้
โอมเพียง
จะได้แบ่งไปกินมั่ง แต่ได้ไม่ถึงสิบขายซื้อมันก่อนนะ มาอีกหนึ่งครับ ช่อนครับ ถึงจะเล็กไปหน่อยแต่ก็ ทำเค็มได้ครับ แดดเดียว ตกใจ
ป้าอะไรเห็นตัวแดงๆกระสูบเหรอ
เออมันก็สู้
ครั้งแรกเลยเนี่ยพี่ที่ผมเห็นมันกัดกบยางต่อหน้า เสี้ยนเลย <laughs> พอพอรู้ว่ามีกระสูบเลยเสี้ยนเลยผม อยากจะสวมวิญญาณเทพกระสูบอย่างแต่ก่อน